มีหมา อร่อยมากเขาซื้อมาฝากแล้วอร่อยมากยังเก็บไว้อยู่เลยเหลือสามตัว
เดี๋ยว ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้น้าโอบุ๊กวันไปหรือยังคะ
บุกแล้วสี่ถึงสี่ห้าหกสามวัน
แล้วกรุงเทพอะลงกรุงเทพทำไง
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วก็ได้เหรอ
ไปแล้ว ไม่มีรถ
จริงเหรอ
อืมต้องไปเช่ารถสนามบิน
อุ๊ย ท้องร้องหิวอะดิเด้อ
ก็หิวหิวตลอดเวลาเลย
<laughs> หิวแล้วทำไมไม่บอกพี่วิกพี่วิกมีของกินเต็มเลย
เออมีอะไรบ้างอะ
มีหมา อร่อยมากวันก่อนเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
พา
อะไร
หมาไงนะโออร่อยมากจริงๆ
หมา จะเรียกว่า
เขาเพิ่งพา
หมากระทุใช่ไหมหมากระทุหมูกระทะใช่ไหม
หมาจริงๆเนี่ยแหละมาหมากระทุหมูกระทะอะไรแบบหมาจริงๆพอดี
พาไป
ฮะ เขาซื้อมาฝากแล้วอร่อยมากยังเก็บไว้อยู่เลยเหลือสามตัว
มีคนซื้อหมามาฝาก
ใช่อร่อยมาก
หมาเลย
หมา
ส่วนไหนคือข้าวขาหมาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> แค่ไม่ส่วนไหนคะทั้งตัวหมาเลยมีหัวมีแขนมี ตัวมีหมดเลย
กินหมา
กินหมาอร่อยมากทั้งตัว
ทั้งตัวเลย
ชิมเนาะเดี๋ยวพี่วิกแปลมาให้ชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร อร่อยจริงๆไม่เชื่อเดี๋ยวลองชิมดู
กินหมาเนี่ยนะ
กินหมาเนี่ยแหละนะโอหมาอร่อย หิวไม่ใช่หรอ
ไม่หิวก็ไม่ได้แปลว่ากินได้ทุกอย่างเปล่าเฮ้ย
อร่อยอร่อยเดี๋ยวให้ดู
แล้วยังไงให้เรากินหยาลองท้องไปก่อนเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวหาในนี้ให้
หยากินหน่อยดิ เดี๋ยวมานั่งนี้
โน่อยากได้ขนสีอะไรมีขนสีขาวกับขนสีชมพู
อ่า เดี๋ยว หมาเอาขนสีขาวก็ได้ เฮ้ย หมาอะไรมีขนสีชมพู หมาฟู
ก็ขนหมาไงเหมือนขนหยาไงขนหยาก็เป็นสีน้ำตาลไง
อ๋อ คืออันนี้น้ำตาลอันนี้น้ำตาลทรายอย่างนี้เหรอ
อ่ะ
ไหนหมา
นี่แหละค่ะหมา
เนี่ยหมา
ใช่
อันนี้ใครไอ้ที่เหมือนเขาเหมือนลูกวัวใช่ป่ะ อันเล็กๆที่แบบคลอดมาใหม่ๆใช่ไหมเป็น วัวน้อยวัวน้อยนึ่ง
โอ้ยนิ่งอะไรล่ะ
นี่หมา
อุ้ยหมวกหลุด เดี๋ยวก่อนใส่หมวกก่อนหมาจริงๆนะโอโนเห็นเป็นไรหนูเหรอแต่ตัวถ้าหนูตัวหนูมันคลอดมันจะตัวแค่นี้ไง
หมาจริงเหรอ อันนี้หมาคลอดใหม่เหรอ
หมาคลอดใหม่เลยเหรอนะโอ
เออมันใส่หมวก
หมาคลอดใหม่จะใส่หมวกได้เหรอเนี่ยน้องๆหมาอันนี้นะคะคือหมาที่พี่อุอีกพูดถึงนะคะน้องๆเห็นอย่างนี้อาจจะตกใจนะคะคิดว่าเป็นหมาแรกคลอดหรือเปล่านะคะไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นวุ้นหมานะคะเป็นวุ้นกะทิ ที่เป็นพิมพ์รูปน้องหมา
อ๋อ กินได้หมดเลย
ไม่ใช่เนื้อหมาจริงๆที่บอกเมื่อกี้ว่ากินทั้งหัวทั้งตัวทั้งขาเนี่ยกินได้หมดเลยเนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อ
แต่เหมือนมากดูดิ
เดี๋ยวละเอียดไว้ว่าทำงานมีตา มีจมูก มี
ใช่มีตามีจมูก
แววหน้าขนหาง
มีแม้กระทั่งไรขน เมื่อกี้คือสีชมพูนะคะที่ให้ดูนะคะส่วนตัวนี้เป็นสีขาวนะคะเมื่อกี้หมวกเหลืองเนาะอันนี้หมวกส้มเนาะเห็นเปล่า แล้วก็พื้นจะเป็นสีเหลืองนะคะ คือเหมือนมากน้องๆ อันนี้เคยเห็นที่แบบเขาออกข่าวทีนึงแชร์ในโซเชียลอะไรเงี้ยเยอะมากเลย
ที่กินวุ้นหมากันเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยเหมือนกว่านะ
เหมือนมากคือแบบ
เหมือนแบบ สัดส่วนขนผิวมันอะ
ถ้าน้องๆถ่างให้ดูนะคะ มีหางเห็นปะดูดู คือเหมือนหมานอนกองอยู่อย่างเงี้ย
เออมันเหมือนมากเลยอะ
เหมือน น้าโอลองชิมเลยค่ะ ว่ามันอร่อยแค่ไหนอร่อยจริงๆ
เขา ให้น้าโอกินก่อน
ใช่
กินตรงไหนของหมาไม่ทราบ
น้าโอจะกินอะไรก่อนนะคะ กินหัว กินขา ข้าวขาหมา
<laughs> มันเหมือนมีนิ้วมีอะไรด้วย
มีนิ้วนะ คือละเอียดเหมือนเดะๆทุกขั้นตอนเลยนะคะน้อง
อ๋อพื้นสีเหลืองนี่ก็เป็นวุ้นเหมือนกันใช่ไหมกินได้เหมือนกันใช่ไหม
ๆใช่ค่ะกินได้หมดเลย เป็นวุ้นกะทิ
พี่เอ้ยเหมือนทุกสัดส่วนเลยพี่เอ้ย
ยาย กินอะไรอ่ะ
กินหมา
มาที่ไหนนั่นขนม คิดว่าหนูไม่รู้เหรอหนูไม่โง่นะยาย
<laughs>
ถ้าป่านนี้ไม่เอาหมามากินหนูหนีออกจากบ้านไปแล้วหนูรู้นะมันขนม
รู้เลยเหรอ
หนูกินได้
จริงเหรอ
ที่หลังทำขนมรูปคนมาดิหนูได้กิน
ทำรูปรูปอะไรนะ
หนูทำขนมรูปคนไงหนูจะเป็นหมากินคน
อ๋อทำวุ้นรูปคนให้หมากินอันนี้ทำวุ้นรูปหมาให้คนกิน
ใช่ ใช่
ไม่ทำวุ้นรูปหมาให้หมากิน
หมาไม่กินหมาสิยาย
อ๋อ
เดี๋ยวผิดจรรยาบรรณ
มีจรรยาบรรณหมาด้วยมาเดี๋ยวป้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
<laughs> มีบ่นด้วยไม่กินก็ได้อร่อยดีอร่อยดีหอมกะทิมาก
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย
และอันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ช่องพริกแพทพาเพลินด้วยนะคะ ที่เอาวุ้นน้องหมามาให้ทาน
อืมคุณแม่แพงนะครับ
ใช่ค่ะ คุณแม่สั่งสั่งทำมาเลยทีเดียวเชียวแบบน่ารักมาก แล้วก็พี่อุ๊กอิ๊กชอบมากนะคะ อร่อยใช่ไหมคะน้าโอ
อร่อยครับคือคุณแม่เขารู้ว่าพี่ชอบกินหมาไงใช่ไหม
ไม่ใช่ คุณแม่เห็นแปลกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออแบบ
ชอบกินขนม
เอาวุ้นน้องหมามาให้น้องหมากินอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ปัญญาไม่กิน
หนูกินวุ้นคนเท่านั้นยายหนูไม่กินวุ้นหมา
อื มอืมโอเค
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงนะครับอร่อยมาก
แต่แม่ไม่รู้ว่าคนอื่นแบบจะหาซื้อได้ที่ไหนอะไรอย่างนี้ไง มันน่าจะหาซื้อยากอยู่น่าจะมีเฉพาะในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยตามร้านทั่วไปอาจจะยังไม่มีนะคะ
ครับผม ใช่ ไม่ต้องกลัวนะแต่มันแค่เหมือนมากแค่นั้นเอง
อร่อย มันแค่เหมือนแต่แบบพอเฉาะลงไปแล้วพอเป็นคำๆเราก็ไม่รู้แล้วว่ามันเป็นอะไรมันก็แค่วุ้นกะทิ
มันก็วุ้นเฉยๆอ่าครับ
ไขข้อข้องใจนะคะ พี่อุ๊กอิ๊กไม่กินสัตว์ใหญ่ใดๆเลยที่ใหญ่กว่าหมูขึ้นไปนะคะลูกวัวอะไรก็ไม่กินนะโอไม่ต้องเล่นมุกโอเคไหมคะรู้ว่าโอจะเล่น
อ๋อ ไม่กินสัตว์ใหญ่นะครับกินลูกวัว
ก็คือเนื้อวัวเนื้ออะไรเงี้ยก็ไม่ทานนะคะ ทานตั้งแต่หมูทะเลไก่อะไรเงี้ยทานได้ หมาไม่ทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาตัวเล็กก็ตามแต่นะคะโอเคนะ หมาที่หมายถึงคือหมาอันนี้เฉยๆเนาะ
อ๋อครับผม
โอเค งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ มากินหมากัน งา